โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวมีดอะไรนะ
พี่คิง
อะไร
มีอะไรวะ
อาเบียนสวอต
แอ
อาเบียนตะบอล
Arbian Sword ครับ มีดใหม่ที่เพิ่งเข้าขายวันนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอซื้อก่อนลืมซื้อ
มีดเนี้ย เอ้ยซื้อมารีวิวนะ
มาซื้อทุกคนแล้วนะครับซื้อทุกคนแล้วมากดเลยครับ
ซื้อทุกคนแล้วก็
กดเลยครับ
L ทองทุกคนครับ กดเลย
แต่หน้ากากคนละแบบนะครับ
<laughs>
จะลงไหนเนี่ยลงเฟซหรือ
เอ้ยลง YouTube ครับ ลง YouTube เนี่ยโอ้ยโอ้โห
พี่ตั้งชื่อคลิปให้มันแบบว่าเฟี้ยวหน่อยนะ
ขอเอ้ยเฮ้ยเอ้ยคุณช่วยอยู่นิ่งๆทีครับ
อุ้ยอุ้ยนี่ไม่ดีเช่าหรอ
แป๊บแบบ เอาตรงหน้าอกนะครับเลือดเหลือเท่าไหร่พี่คิงครับ
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เจ้าใช้มีดใช้ปืนอะไรอยู่สไนอ่ะ
L เอาพี่คิงครับเลือดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยกูเห็นพี่เล่นเชแท็กอ่ะ
เลือดเหลือ 18นะจากเลือด132จะเลือดเหลือ18นะครับเลือด132 เลือดเหลือ
เฮ้ยแล้วพี่ ผมเห็นพี่เล่นเชแท็กอ่ะพี่โจ้
อะไร
เนี่ยผมเห็นพี่เล่นเชแท็กอ่ะ
เอ้า จากเลือด132เลือดเหลือ18อ่ะ วันนี้รีวิว2 ปืนเลย
โอ้ยเฮ้ยสไนกูเก็บไม่ได้เฮียเอาละไปละ วิ่งนี้แม่งเร็วอ่ะเฮีย
เอ้ยเดี๋ยวละ
เชื่อ
เอ้ยตาอิดมาอิดมา
หาอะไรต่อ
อิด คลิกขวาครับ นัดเดียวตายครับเลือดแล้ว
อุ้ย มาคลิกซ้ายมันนะครับ
ฮะ
โอ้
แกล้งพี่คิงครับรายการแกล้งพี่คิงครับ
เขียน
วันนี้จะ
เชีย
เอ้ยอย่าเพิ่งลองที่ขากันดูครับลองที่ขาจาก
ชง ก็ตาย
เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
โอ้ย 41ครับ
ถ้า
พี่กดเมื่อกี้พี่กดอะไรครับ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายถ้าที่ขาจะเลือดเหลือ
คลิกซ้ายคลิกขวา เอาขอลองคลิก
41 อุ้ย
โอ้อยู่เลย
คลิกซ้ายที่ขาเลือดเหลือ 41นะครับ
พี่คิงไปยิงเขาทำไมอ่ะ
ตา
พี่คิงล็อกเนี่ย
ใส่ที่หัวนะใส่ที่หัวครับ
พี่ขอ กระทงพี่คิงขอกระทง
ฮะใครเลือดเต็มใครเลือดเต็ม
แต่41ครับผมขอคิวพี่นะครับ
อ้าว อุ้ยยิงไหมถ้า
ตอบทดสอบเมียบ ไม่เคยเล่นนะ
ตามารีวิวหัวบ้างครับ ฮะ
พี่ออมสินเหรอ
ตารีวิวหัวบ้างอุ้ยแปะแปะแปะ
โอ้ โอ้ยนนท์มากลางรายการทำไมวะ
นิ่งๆเอ้ยอยู่นิ่งๆพี่คิงพี่รีวิวหัว เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
ไม่ลดเลยนี่
เอาไม่ลดเลยครับตายคลิกซ้ายรีวิวหัวอีกรอบครับก็ headshot ครับ
อันตูด
มีบ้านใครไม่ชอบวันหน้ากากหลุด
ยิงไม่โจ้หัวแตกแน่
ไม่โหดครับ
ทุกคนแม่งเล่นระยำหมดเลย
โอ้ยตาย
โอ้โหกี้ไบพี่แดก
<laughs> โอ้ตายหน้าอายอย่างเทพครับโอ้ ปกติคุณเห็นผมเลือด110ทีนี้วันนี้ ใส่ ตัวหาครับ อุ้ยโหดกันจุง ทำไม
เอ๊ะเดี๋ยวผมมานะแป๊บเดียว
ไม่บุกฐานผมเลยอะ
ขอซื้อของแป๊บ เดี๋ยวมา
ไปไหนอีดไปไหน
ขอซื้อของแป๊บนะลืมซื้อ
เอาเป็นว่าผมกากสไนนะ
ถ้าซื้องั้นผมอยู่ไม่ได้ เพราะไม่ได้ขอดูแล้วเขาบอกสัมภาระก่อน
มาจริงๆว่า
เอานั่นแหละกูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันขาดอะไรไป ใส่กระสุนไว้ลืมซื้อโอ้โห
โอ้ยหัวแตก เฮ้ย สี่หอครับอ้าวพี่คิงไม่พูดอ่ะ
เขากลัวครับขออายครับ ให้ผมเสียงเด็กอ่ะ
อ้าวหัวแตกคืนครับ
พี่โจ้ผมกลัวโดนคอมเมนต์น่ะ
เดี๋ยวอาเข้ามาแล้วมา
โดนคอมเมนต์ด่ากลัวโดนคอมเมนต์ด่า เดี๋ยว ทดสอบไปเถอะ
ทำไมแหลกจัง
ทดสอบผมไม่เล่น ชื่อมันเลยค่ะเร็วกว่ากันหรอ
อุ้ย
แต่มีดนี้เหมือนแบงค์เวทนะแต่มันเร็ว
แอร์เบียนสบอร์ดครับ เนี่ยเป็นมีดที่
มันจะหมดถึงวันไหนอ่ะ
29พย
โอ้ย29 พยโอเคเราจะซื้อ30 วันไว้ก่อนเลยอ่ะ
ทำไมอีดแหลกจัง
ชื่อ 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 ชื่อ
อุ้ยตาย
ชื่อ เป็นไงล่ะคนเล่นมีเสียงเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาเป็นเอา ก็คือผม เดี๋ยวเหลือ3 นาทีก็ปิดคลิปนะ
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
ท่านพี่อยู่ไหนเอ่ย ท่านน้องพี่อยู่นี่นะ
อุ้ย
อ้าวหัวแตก
หัวแตก โอ้คลิปนี้ผมไม่มีวันแพ้ครับ
แพ้อยู่แล้ว
ไม่มีวันแพ้
โอ้ผมคิวสอง เฮ้ยเราต้อง โอ้ยรู้ด้วยโอ้โหรู้ด้วยอ่ะ
ไม่มีวันแพ้ครับคลิปนี้
พี่โจนโปหรือเปล่าเนี่ย
เอา โปรครับโปรครับค่อยดูในคลิปเอานะ
โปอะไรเหรอ
โปรมองครับโปรมอง
พี่โปอะไร
ก็จะ
จริงเหรอ
ไม่จริงเออไอจริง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 ครับดูในคลิปค่อยรอดูในคอมเขาพากันแหลกกันหมด
จริงไหมเนี่ย โอเค พี่ลงในเฟซเลยดีกว่าผมจะ โอ้ย
คอมอีดเขาโอ้ย โอ้
จริงเหรอ
6ตาย11โคตรอ่านคอมอีดแหลกมาก
จริงใช่ไหมพี่โจ
คอมอีดแหลกแหลกแหลก
ผมจะแจ้ง PM นะพี่ถ้าพี่โจ
เอามันไม่ดีครับน้องเดี๋ยวแจ้งมันไม่ดีครับโอ้
โปหรือไม่โปเนี่ยตกลง บอก ใครมาเนี่ย
ใครเข้าครับ
ใครมา การอยู่เว้ย
เน็ต อ่านรายการอยู่ครับอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหม
เอ้ยออกไปก่อนออกไปก่อน เดี๋ยวจบรายการผมจะบอก
ไม่มีครับอันนั้นมีครับ อุ้ย
รายการอะไรอ่ะ
รายการ
เอ้ยเยี่ยม
อะไรคือ
รีวิว
ออกไปก่อนออกไปก่อนออก ไปก่อนออกไปก่อน
Arbian Sword
พี่คิงมันมีดาบเหรอได้ข่าวอ่ะ
เออน่ะออกก่อน
ดาบใหม่อ่ะ ดาบพระจันทร์ครับ
อยากได้อ่ะ โอ้โหปืนเท่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อยู่ไหนกันเออตอนนี้
พี่คิงมันต้องเติมหมดดาบประจันอ่ะ
จุ๊ เออเติมเนี่ย800แจ๊ อุ้ยแฟงไป
โอ้ย
ไม่แฟงไปได้กูชนะ
อ้าวตาย
ต้องใช้ฉายาไหมอะ
เลย อ้าว
ดาบต้องใช้ฉายาไหมอะ
พี่โจนพี่
อ้าวจบคลิปดีกว่าเนาะเอาเท่านี้ดีกว่ารีวิว
ต้องใช้ต้องใช้ อ่ะเด็กแม่งเกลียดมา
ก็รีวิวก็ เอาจบคลิป
รีวิวอะดาบ
เอาค่าก่อนหนึ่งตัวครับ อุ้ย
โอ้หัวแตก
ฆ่าไม่ได้หนึ่งตัวก็ต้องจบคลิปนะ
หัวแตกก่อนจบเกม จบคลิปได้ไหม จบยัง
พี่คิงมันหมดโปรโมชั่นมันเที่ยวอะไรอ่ะดาบอ่ะ
ไม่รู้วันที่29พย เอ้ยพี่โจ
ฆ่าได้แล้ว อุ้ย
จบคลิปยังเนี่ย
ก็จบคลิปครับ ก็บายครับ
บ๊ายบายครับเจอกันชาติหน้าครับเจอกันชาติหน้าครับ
เล่นด้วยเล่นด้วย
ครับ เจอกันคลิปหน้า โอเค บาย
ชาติหน้าดีกว่าไหมพี่
<laughs>